สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับ สู่ บ้านมาดามลาดพร้าวนะคะ ก็จะมา แชร์ประสบการณ์เพื่อนๆกับลูกหลานของเราที่เราปล่อยไว้กับโทรศัพท์ให้โทรศัพท์เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ปัญหาเข้าค่ะเด็กก็จะติดเกมเป็นสมาธิสั้น สายตาเหล่สายตาเอียงตาอักเสบนะคะเด็กก็จะมีความก้าวร้าว เราต้องทุ่มเทเวลาให้กับลูกดึงความสนใจไปที่ใดที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ของของพี่มาดามก็จะให้น้องเรียนเปียโนกับครู ที่ที่โรงเรียนนะคะราคาก็ย่อมเยานะคะเพื่อว่าเด็กจะได้ไม่เอาเวลาไปเล่นเกม ฝึกสมาธิให้น้องดีมากค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นความ ฝึกสมาธิเนาะ อีกอีกแขนงหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้ววันว่างวันว่างเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เขาตื่นเต้นดีใจ จะไปลงสนาม จะไปลงสนามไอซ์สเก็ตอยู่แถวนี้เองค่ะเพื่อนๆกรุงเทพแถวพระรามเก้าใกล้ๆบ้านของพี่มาดามเนี่ยเองนะคะ ก็จะเปิดใหม่ได้ประมาณหลังโควิดหนึ่งปีแล้วนะคะเพื่อนๆคนวันนี้พี่มาดามเลือกมา นัดกับโค้ช คนไม่เยอะเด็กๆไม่เยอะนะคะเพื่อนๆลงครั้งที่สองวันแรกนี่น้องไม่ก้าวขาเลยค่ะน้องจะเอาแต่พ่อกับแม่ <laughs> นี่ก็ถือว่าพัฒนาเพราะว่าน้องได้ฝึกกับ เขาเอิ่นอีหยังป้าดข่อยก็ตกเล่าอันหล่อรถเกือบแม่ค่ะ น้องก็สิมั่นใจจังน้อยค่ะประมาณนี้ ครูฝึกเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็เรียกเอาเด้ครูเอาผู้งามๆเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเว้าอีสานเด้อค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะวันที่สองของของลูกสาว สิหัดแบบ ฝึกสมาธิ นะคะ บาดนี้เฮ็ดแล้วนี่ เฮ็ดแล้วก็บ่ให้ว่างเด้ ค่ะบ่ให้ลูกว่างเขามีเวลาให้ลูกมันเป็นวันหยุด
All the way down here.
เอาสิเบรกได้บ่บาดนี่พี่เบรกได้บ่บาดนี่ฟุตบาท
เนาะ
You remember you stop by putting your feet together like this, yeah? That's right.
What if I go then?
All the way down now to the secondary school.
No!
Yeah, it's all shady.
เอามาที่นี่ไม่ได้ อันนี้มันเป็นหญ้า หนูต้องไปที่ราบๆลูก
What are you doing?
อืม ไปที่ราบๆลูกไปไถไถไถ
Ow!
พ่อเพิ่นก็มีเวลาค่ะก็ประมาณว่าผู้เฒ่ามีลูกเนาะเพิ่นก็มีงานมีการของเพิ่นเพิ่นเอาเวลาว่างเวลาหยุดมาทุ่มเทให้ลูกเนาะเพิ่นว่าเอาโทรศัพท์เลี้ยงลูกนะคะเนาะ
Better.
มีเวลาให้ลูก เด็กน้อยน่ะก็สิรู้สึกว่ามีความสนุกสนานอยู่กับพ่อกับแม่เนาะค่ะบ่ได้ปล่อยไว้ให้กับพี่เลี้ยงกับ อ่าคนอื่นเนาะก็สิปล่อยไว้ก็เบิดเงินคือเก่าก็จ้างเขาเนาะจ้างเป็นเงินเบิด เข้าบ้านก็มาเล่นเพลงเล่นคาราโอเกะเล่นเปียโนจักหน่อยก็ไห้ดอกจักหน่อยก็อยากงอแงอยากเล่นเกมแต่ว่าก็ดึงดูดเขาค่ะ ดึง ดึงความสนใจพาเพิ่นม่วนเนาะค่ะเนาะโอ๊ยข้อยเว้าอีสานแล้วเนาะนี่บาดนี้เนาะพาเพิ่นม่วนพาเพิ่นเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ ม่วนว่าลูกงอแงลูกอยากเล่นลูกอยากขอโทรศัพท์ก็โยนให้บ่ได้เดะค่ะมันสิสายเด็กน้อยสิเป็นสมาธิสั้นก้าวร้าวเราเว้าอิหยังนี่ก็บ่เอาหูตรงเด้อค่ะสังเกตเอิ้นสองเที่ยสามเที่ยบ่เอาหูตรงนี่ก็คือเขาเกิดสมาธิสั้นแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆอย่าดีใจว่าลูกเจ้าเล่นเกมเก่งมันเงียบมันอั่นบ่ดื้อเด้อค่ะต้องหาแนวเฮ็ดกิจกรรมให้เพิ่นเนาะค่ะ อั่นนี่ก็เพิ่นสิพาลูกเพิ่นมาร้องเพลงคาราโอเกะคาราโอเกะก็สิแสดงพ่อก็สิร้องนำแต่แม่ก็ร้องบ่ได้ดอกค่ะแม่ก็ว่าอั่นโอ๊ยลูกแม่มาเบิ่งเป็นกำลังใจอีหล่าคือแสดงเก่งแท้มักญ้องเอาญ้องเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะลูกหลานเราเอาใจใส่ดีดีนะคะเที่ยเพิ่นสมาธิสั้นหรือติดเกมมานี่สิแก้ไขยากเด้อค่ะมานี่เลาก็มักร้องเพลงเด็กน้อยเนาะการแสดงร้องเพลงก็สิบ่คิดฮอดโทรศัพท์ตั่วคันพ่อแม่แชร์นำเล่นนำเนาะค่ะเนาะน้องก็มักย่าเพิ่นก็มักเนาะค่ะนี่ส่งไปให้โอ๊ยหลานฉันคือแสดงเก่งแท้ร้องเพลงเก่งแท้พู้นตั่วเนาะค่ะเนาะก็สิได้คลิปนี้เพิ่นก็สิได้เป็นความทรงจำไว้เนาะย่าเพิ่นทางพู้นก็ได้เบิ่งนำค่ะบ่อนว่าอั่นเปิดขึ้นมีแต่หลานก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์นี่เพิ่นบ่ happy เลยค่ะเนาะเพราะว่าเด็กน้อยมันสิติดเกมติดโทรศัพท์เนาะ เราก็เป็นกำลังใจให้ลูกเราล่ะค่ะ เพิ่นก็สดชื่นห้าว ว่างๆก็จั่งซี้ล่ะ พาไปหาประสบการณ์ กินอาหารข้างนอก โอ้ย ไฮโซคัก พาลูกมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ว่างๆอีก ทุกมื้อเพิ่นก็สิมาพาลูกเพิ่นออกมาหน้าบ้าน ฝึกมื้อละเล็กละน้อย ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง คันไปจ้างครูนี่พี่น้องเอ้ย แพงหลายแพงหลาย เข้าคอร์สเข้านั่นเข้านี่เป็นเงินเป็นทองเบิด ฝึกเอาซะล่ะค่ะ เด็กน้อยก็มักนำ ได้อยู่ได้ใกล้ชิดผู้ปกครองพ่อแม่คนในครอบครัวเนาะ นี่เพิ่นก็มัก เพิ่นก็ฝึกเอา ลดค่าใช้จ่ายก็หลายเดะค่ะ นี่ซื้อเกิบมาเป็นมื้อที่สอง ลดค่าใช้จ่ายครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แทนที่เราสิไปซื้อคอร์สเบิดเป็นหลายหมื่น เราก็ใช้บ่กี่พันเองค่ะ ให้เพิ่นขุนเอาแหน่ เราก็ขุนเอาแหน่เนาะค่ะเนาะ พี่มาดามก็สิสลับกันไปจ้างเขาแหน่ เราก็เฮ็ดเอาแหน่ประมาณนี้เนี่ย น้องก็มื้อที่สองค่ะ มื้อที่สอง ก็สำคัญก็ทุ่มเทเวลาให้ครอบครัวเนาะค่ะเนาะ พ่อลูกเพิ่นก็สิม่วนเล่นดนตรีเปียโน ให้พี่มาดามเต้นพี่น้องเอ้ย พี่มาดามก็ต้องเต้นค่ะ ที่ป่วงป่วง กัน อั่น เอาใจลูกเอาใจผัวค่ะ เพราะว่าเราก็ ทุ่มเทเวลาเนาะ อยู่กับครอบครัว สถาบันครอบครัวก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่มาดามคิดบวก ป่วงค่ะ ลูกก็ดีใจ ผัวก็ดีใจ เห็นเมียเต้น <laughs> ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ม่วนค่ะ ม่วนเนาะ นี่พ่อเพิ่นก็ดีใจไปมื้อใด นั่งเบิ่งลูก พัฒนาการของลูก ก็จ้างอันนี้ได้จ้างค่ะ จ้างบ่แม่นว่าจ้างทุก ทุกเคสเนาะ เราก็สอนเอาแหน่ เด็กน้อยมักค่ะ เริ่มจากศูนย์เนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งคลิปของอีหลา Thank you for watching my video.
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เบิ่งคลิปของลีน่าและมาดามลาดพร้าว